ครับสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับมาเดินตลาดนาเกลือนะครับมาดูเสื้อผ้านะครับในช่วงหน้าร้อนจะมีเสื้อผ้าขายหลากหลายสีนะครับนี่สวยงามมากตลาดนาเกลือพัทยานะครับ นี่นะครับ ชมครับ เสื้อผ้าเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับดูกันไปนะครับ ของเยอะมากนะครับตลาดนาเกลือนะครับตลาดเช้านะครับนี่ครับมีเสื้อผ้าขายเยอะมากครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
เลือกเลยเลือกเลย นี่ครับตลาดใหม่นาเกลือนะครับ พัทยาครับชลบุรีนะครับตลาดใหม่นาเกลือนะครับเสื้อผ้าสวยงามมากนะครับ มีหลายหลากสีนะครับไม่แพง ตัวละ100 บาทนะครับวันนี้ครับมาเดินตลาดนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มี เสื้อลายดอกครับพี่น้อง นี่นะครับ เสื้อลายดอก ลา มาทางนี้ครับก็มีปลาขายเหมือนกันครับปลาสดเลยครับจากทะเลเลยครับเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับมาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เนี่ยครับ FC หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ รับชมแล้วนะครับถ้าผ่านมาทางพัทยานาเกลือนะครับแวะได้ครับตลาดนาเกลือครับตลาดเช้าครับของเยอะแยะไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ หลากหลายมากครับผม นี่ครับเสื้อถูกมากเลยนะครับ สวยครับเสื้อ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเสื้อผ้าตลาดนาเกลือนะครับ
นี่ไง สวย เออว่ะ
นะครับผมนี่นะครับเจอที่เด็ดนะครับวันนี้ครับวันที่1หวยออกนะครับ1 เมษายนนะครับ ได้เลขเด็ดแล้วนะครับเดินตลาดเลาะตลาดนาเกลือครับได้เลขเด็ดนะครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับบ่ายนี้นะครับ นี่จะหมูหรือจ่านะครับนี่เลขเด็ดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้รับชมคลิปนี้แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ